เอาตัวนั้นไว้มัน
เอาแต่แล้วยางมาเอาเอง
ตี บอกว่าเอ๊ะ
เอา แบบเป็นอย่างคือว่าลูกว่ากู โอ้ย
จนสิฮอดมื้ออื่น
โอ้ยเนาะ
พ่อมึงตายเหรอ
เอาแล้วคืนเอาแล้วคืน
โอ้ย
โอ้ย
คนไหนที่ไหน
เอาเอาผู้เด็กมาหน่อย
โอ๊ย
กันคือบ่ซอยกัน ไปอยู่กับเจ๊สี
จ้า ยายเจ้าเจ็บบ่
อีนี่ก็ถามขึ้นมาเนาะ มึงที่กูดูก็เสียกว่าค่าบ้านมึงตี
กะ คอยไปสวัสดีแม่แม่แม่แล้วมาแม่ให้กำลังใจได้มื้อนี่คอยพิษบองใดนี่
เออกูคิดเอง
<laughs>
กูถามกันนะ
ครับ
ไม่จ้างกูไม่ว่าจ้างกูไม่ตายกูถามกันนะ
โอ้ยาย
อืม
หยุด อีสันดาน
แม่นอย่างกูมาตั้งไอ้บาอย่างอยู่แบบ
มึงมาเถียงกูอีพีฮอหล่อน
ฮะ กูสิไปเอาบักไฟมาสู่กิน
หยุด อยู่หน้าห้างผ้านั่น
ยกโต๊ะเอาอะไรเจ้า
จ้า
เอาตรงนี้เขายกยกให้เลยนี่เอาใหญ่ข่อยมาตอนนครพนมมันเอาไง
นี่เหรอคะ เดี๋ยวอีตรง
แม่
เรื่องหนังอีแจ๊กกี้
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่คุยรู้ มึงแกมึง
เอาตรงแปลเงินใหม่เนี่ยตรงตรงลุก
ยัง มึงเสียไหม
นี่แม่เขาเอาเงินมาให้แม่
หัวหน้ามึงกายมึงยังไม่กูวะ อีตรงแจ๊กกี้แล้วลูก
เอาคนว่าให้ไปมันยังต้องไปเอา
ลุก
อย่าพึ่งเลยลูก
เอาให้หัวหน้าอย่า มึงสิไปเอาหรือว่าไปเอานี่แม่มันเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะไปเอาไป อีสันดาน โอ้ย
ลุกได้ไปไหม
มึงลุกเลยไปมึงลุกเลยไป มึงลุกเลยไป มึงลุกเลยไป เออมันคือหน้าลุกแค่
ก็เป็นไอ้นี้กูเลยแบบก็ ที่นางสวดก่อนนึง
เฮ้ยเห็นไหม
ปาปาเก็บเอาสิ่งเอาของเอาเขาไป แบกเอาแบกเอาผู้เจ้าอุปกรณ์การแสดงของผู้เจ้าอ่ะ
อีปอบเขานี่ก็ยืนหมาตายหมากินควักเกินอยู่บ้านเขาเล่นหยังก็บ่ฮู้จักหีเต้าหีแล้ว
เออกูบ่ได้ว่าหยังนำหมู่เด้อ
เฮ้ย
กูอยู่ซื่อๆแหม
มาเก็บเอาของไป
มามาเก็บเอาของ
มาเขื่อน
เอาเตงเก็บ
หยุด อีอักของครู เอียนมานั่ง
ฮะ
มานั่ง
นางนี่หยัง
เอานั่งเก้าอี้ไหนมาหูแต่เก้าอี้สิ นั่ง
เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
เออนางเย็นอยู่ทุกเขา
ให้คอยนั่งผู้เดียวติ
นั่งกับหัวหน้าแล้วเนาะ
นะนั่งก่อนก็ได้
โอ้ยแล้วว่ามันตกด้วยนะ
โอ้ยตายเราเริ่มจะอังแผ่นดินเท่าไหร่ นางค่ะคุณแอนอะไรดีคุณบอยชีวิตใช่
น้ำเสียงคือบ่คือกันแท้
เจ้าหน้ากระดามาเนี่ยมาคุยอีแอนของเด้อ
<laughs> บ่ด่ามาดอกเขาเจ้าหูอยู่
มาด่าคุณคุณรับตกผ่อนแค่ดีเลย
ไปไปไป
ไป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 
เอาขึ้นดีแต่ว่า
ฮะ
อ่า
ขับจับดีๆรถจะตกก่อนเดียวกันก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เอาสิลูก
พระเจ้าคือกอดกันดีแท้เย้ย
ไปบ่ไปบ่คุยไปส่งนี่
สงสัย
เนียมนี่ไปบ่ เอาตัว
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเจอกันช่วงล่ำเรื่องครับ
ค่ะ เออ
ไม่หยังอีก
มันก็เลยเอาอยู่เดียวนี่
โอ้ย โอ้ยกูเมื่อย
นี่ยังเอากันน่ะ เอียกี้
ไม่เอา
เนี่ย
เอาเขารถ เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
ไปไป อีกตัวนึงนี่ไป เร็วเร็ว
เอาหัวหน้าได้แล้วนะที่
อยู่รถเข้าไปอยู่รถเข้าไป หัวไหนยังมือบ้านมือทักเตยนะมือบ้านนี่
พวกลำเพิ่น
มือบ้านเคยทักเตยนะ
เกียรติ
โดย กูจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว
มาสันชอบมา
ซ้ออะไร
ซ้อแอน
สู้ๆเป็นแรงใจเด้พี่น้อง